คุณสัปดาห์นี้ครบรอบ19ปีเหตุการณ์ตากใบนะคะหลังจากที่ดิฉันได้ลงพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนอกจากประเด็นการต่ออายุคดีที่ให้ไม่มีที่สิ้นสุดที่ชาวบ้านพยายามสะท้อนแล้วนะคะเหตุการณ์นี้ยังถูกนํามาถอดบทเรียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อนําไปสู่แนวทางสันติภาพชายแดนใต้โดยมีตัวอย่างเทียบเคียงกับต่างประเทศค่ะเจ้าของไม่มีแล้วที่จะให้อาหารกินเราต่างคนต่างอยู่แล้ว แล้วก็นกก็ออกไปบินออกไปสองสานกนะั่ร้องอยู่แล้วก็คิดถึงคิดถึงอยู่ตลอดผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจคืนอิสรภาพให้กับนกของสามีที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตักใบเธอกลับมาเห็นกรงนกนี้อีกครั้งผ่านนิทัศการทำให้เรื่องราวเหตุการณ์เมื่อ19ปีก่อนถูกย้อนความทรงจำยังไม่ลืมคะ่ะยังไม่ลืม ถ้าถ้าคุยก็เหมือนกับอยู่ที่อยู่แบบใหม่ๆอยู่ที่หน้าใหม่ๆไม่ลืมสรงผื้นโปรดของมามาสุกรีพ่อของลูกชายสองคนเสาหลักของครอบครัวที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเขาบอกกับแม่ว่าจะไปตลาดตักใบถึงตอนเย็นมามาสุกรีก็ยังไม่กลับบ้าน จนตอนเช้าน้องสาวของเขาเดินมาบอกแม่ว่าเขาเสียชีวิตเสื้อที่อิมรอนตั้งใจใส่เป็นชุดรรยอแต่เขากลับต้องมาเสียชีวิตก่อนจากเหตุการณ์ตากใบด้วยอายุเพียง16ปีลูกคนสุดท้องของบ้านที่ครอบครัวช่วยกันดูแลต้องจากไปหลังเหตุการณ์คนในบ้านถูกเรียกตัวไปสอบหมู่บ้านกลายเป็นพื้นที่สีแดง คนในหมู่บ้านถูกทหารจับตามองจนต้องหนีไปอยู่ที่อื่นนี่เป็นส่วนหนึ่งในของใช้จากผู้ได้รับผลกระทบในเหตุการณ์ตักใบที่ครอบครัวเก็บไว้เตือนความทรงจำที่ถูกนำมาจัดแสดงแม้ไม่รู้ว่าสิ่งของเหล่านี้จะเชื่อมโยงกับเจ้าของได้มากแค่ไหนแต่สิ่งของเหล่านี้ยังคงเปิดบาดแผลทางจิตใจของผู้ได้รับผลกระทบแม้เวลาจะผ่านมาเกือบ20ปี มาตรการเยียวยาด้วยเงินและสิ่งของถูกทำให้เห็นว่ารัฐไม่สามารถเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบได้จริงแต่หากรัฐมองถึงบาดแผลทางจิตใจของผู้ได้รับผลกระทบและให้ความสำคัญแทนการแก้ปัญหาด้วยความมั่นคงด้านการทหารหรือดพาวเวอร์จะช่วยสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น มิติที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหลายมิติว่าทําทั้งหลายเนี่ยมีความสําคัญอย่างมากนะครับและโดยเฉพาะย่างยิ่งประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเขามีความต้องการอย่างมากในการที่จะเข้าถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ในการที่จะบรรเทาความเจ็บปวดนะครับบาดแผลที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาปี1975ชุมชนมุสลิมในจีนถูกเผามัสยิดถูกทำลายทหารปิดล้อมพื้นที่ มีผู้เสียชีวิตกว่า1,600คนในเหตุการณ์ปฏิวัติวัฒนธรรมด้วยการปลุกระดมนักศึกษาหรือเรสการ์ดแต่จากนั้นไม่ถึง5ปีรัฐบาลจีนสามารถทำความเข้าใจกับชุมชนได้ผ่านการเยียวยาทางจิตใจประเด็นนี้นักสิทธิมนุษยชนระบุว่าหากรัฐไทยภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เห็นความสำคัญในมิติเชิงสัญ,ญลักษณ์และจิตวิญญาณเหมือนกับจีนแนวทางสันติภาพในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้จะเกิดขึ้นรัฐบาลก็เข้ามาขอโทษเข้ามาเยียวยานะครับสร้างมัสยิดให้เกิดขึ้นนะครับมีอนุสรณสถานนะครับแล้วในการรวมตัวของพี่น้องมุสลิมในละหมาดวันอีดนะครับที่ผู้คนมารวมตัวกันเยอะมากๆก็ไปรวมกันที่อนุสรสถานที่มีการจาลึกผู้เสียชีวิต นะครับทางเจ้าหน้าที่รัฐก็เข้ามานะครับป่าประกาศนะครับขอโทษในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรต่างๆผมคิดว่าตัวอย่างลักษณะแบบเนี้ยนะครับเป็นเรื่องที่เราน่าจะต้องได้มีการเรียนรู้นะครับไม่ไม่อยากให้มองว่าเวลาการรวมตัวของออผู้เสียหายผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่จะมากระทบความมั่นคงอะไรต่างๆนะครับผมว่าอันนี้สิ่งต่างๆนี่ก็อยากจะให้รัฐบาลให้ความสําคัญนะครับใน,ในบาดในการช่วยกันเยียวยารักษาบาดแผลโดยเฉพาะท,ที่เป็น บสิบผก้าปีกับเหตุการณ์ตักใบแม้มีการเยียวยาด้วยเงินมากกว่า700ล้านบาทแต่บรรยากาศในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ยังคงอึมครึมและเต็มไปด้วยความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจของคนในพื้นที่ความในใจของผู้สูญเสียที่สะท้อนผ่านไม่เคยจางหายพร้อมความหวังว่าเมื่อพวกเขาได้รับความยุติธรรมบาดแผลทางใจจะได้รับการเยียวยา นริศราคินิมานไทย PBS รายงาน